เอานั่นแหละเอามาลนก็พอ จะพอ ฮะ เออเออ ใช่ใช่เอาอย่างละเอามาสัก
รู้เปล่า
พี่สี่คะถ้าโอมจะสู้เปล่า
ก็มาดิครับ
โอมเอากรรไกรตัดปลาดอลลี่กินแด้
ครับ พี่ไออิ่มแล้วเหรอเอาจริงดิ
ก็ให้เขาบ้านไปแล้ว
ไปว่าโทรศัพท์ Happy, happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, myself. Happy birthday to me. Yeah. Oh, happy birthday to. Oh, happy birthday, happy birthday. Day to me.
Everybody shake it, baby.
แล้ว โอ้ไปเร็ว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  ก็ยายไปยายก็ไปสิเจอวันเกิดโอมนะ วันเกิดโอมนะ
ทำไม
เย่เย่
ปีนะก็คือวันเกิดพี่อมนะ วันที่ 27 มิถุนายนโอ้วันพฤหัส
Happy birthday to me. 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 Happy birthday.
Birthday Happy birthday Happy
Birthday to me. Happy birthday to me. Oh, oh. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. To me. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
เมื่อกี้ Happy Birthday เอาตบมือยายนั่งพัดลมอย่างเงี้ย เมื่อกี้ยกตบมือกันยายนั่งพัดลม
ขอให้ ชีวิตดีขึ้น มีฐานะดีขึ้นแล้วกันนะครับ
การเรียน การเรียน
ขอให้ทุกๆอย่างดีในชีวิตดีขึ้น
ให้ผู้หญิงมาจีบ
Happy birthday to you.
ควันเข้าหน้าอบพอดีเลย ควันเข้าหน้าอบเต็มๆเลยอ่ะ เฮ้ยของขวัญ ขอบคุณครับของขวัญ แกะของขวัญดีกว่า โอ้โดเรมอน โอ้หืม ขาด อะไรเนี่ย unboxing เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หืมเผือกเลย สีขาวโพลนเลยอะ นี่ขาวเลยอะ พี่ไอ พี่อามันโชว์พุงได้มันโชว์นั่นได้ โดเรมอน ขาวเผือกเลยเนี่ย โหขาวเผือกเลย ใช้เลยดีกว่าใช้เลยใช้เลย ใช้เลยใช้เลย เฮ้ยชื่อ บอก